จ๊ะ นงผณี เคลียร์ด่วนหลังถูกโยงดราม่าเป็นวงดนตรีปอบลง สวัสดีครับคุณผู้ชมก่อนจะไปชมคลิปกันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมซึ่งทำเอาชาวเน็ตฮือฮาอย่างหนักมากๆนะครับผมเมื่อ Facebook คนลูกทุ่งเมาว่าด้วยเรื่องการดูแลศิลปินนักดนตรีทีมงานรวมถึงซุปตาผู้จัดหลายรายถึงกับเอื่อมระอากับพฤติกรรมของเหล่าทีมนักดนตรีทีมนี้เพราะเวลาจ้างนักร้องแถมนักร้องนักดนตรีทั้งวงมาแสดงนักดนตรีของนักร้องดัง entertain ตัวเองแบบชนิดต้องออกกติกาว่าผู้จัดต้องเตรียมเหล้าเบียร์เครื่องดื่มอาหารแบบไม่อั้นชนิดตายอดตายอยากมามากกว่า3เดือนถลุงงบผู้จัดคืนละไม่ต่ำกว่า 2-3 หมื่นบาทเบียร์ต้องแน่นเหล้าต้องพร้อมอาหารสั่งมา 20-30 อย่างกินกันแบบเปรมปรีปาร์ตี้เสร็จขึ้นเล่นแบบเมาๆเหมือนไม่เมาไม่ได้ feel เล่นจบก็บรรเลงแอลกอฮอล์กันต่อซึ่งพฤติกรรมแบบนี้ทำมาจนเป็นวัฒนธรรม ขององค์กรศิลปินและนักดนตรีกลุ่มนี้มานานแล้ว ซึ่งผู้จัดก็ไม่เปรมจุกๆก็อย่าหวังจะได้คิวต่อไปแสดงอีกตกลงว่าค่าตัวก็แพงผิดมนุษย์เกินยังต้องผลาญงบ entertain อีกผู้จัดหลายคนปาดเหงื่อถอดใจไปหลายคนซึ่งท่ามกลางชาวเน็ตก็โยงไปถึงนักร้องหลายๆคนสองนักร้องชื่อดังที่มาแรงแซงทางโค้งในเวลานี้ที่ถูกโยงไปว่าเป็นคนในประเด็นข้างต้นนั่นก็คือจ๊ะนงผณีมหาดไทยและเอมวิทวัสนั่นเองนะครับคุณผู้ชมเอาเป็นว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรทางด้านของจ๊ะก็จะต้องออกมาชี้แจงอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชม ซึ่งจนกระทั่งล่าสุดทางเพจของคนลูกทุ่งได้เผยความคืบหน้าของประเด็นนี้ว่ากลางดึกที่ผ่านมานักร้องสาวอย่างจ๊ะนงผณีต่อสายด่วนเคลียร์ดราม่าว่าไม่น่าจะใช่หนูเพราะเรื่องอาหารส่วนใหญ่จะมาทานกันเองข้างนอกหลังเลิกคอนเสิร์ตส่วนเหล้าเบียร์นั้นแทบจะไม่ต้องดูแลหลังเวทีเพราะหน้าเวทีมีแฟนคลับส่งให้ตลอดโชว์อยู่แล้วแต่หลังจากชาวโซเชียลไปโฟกัสไปที่ทั้งคู่โดยเฉพาะเอมที่ถูกครหาในประเด็นนี้ถึงกับอารมณ์เสียอย่างหนักแอบกระซิบว่าวงดนตรีที่มีพฤติกรรมเช่นนี้เป็นวงของนักร้องคู่แต่ไม่ใช่คู่จ๊ะกับเอมนอกจากนี้สาวจ๊ะยังได้โพสต์ใน Facebook แชร์ข่าวข้างต้นพร้อมบอกว่าชัดแล้วเนาะ โยงกันไปกันมาว่าเป็นวงของจ๊ะกับเอมย้ำค่ะจ๊ะเอมแค่รับหน้าที่บนเวทีตับก็จะพังแล้วจ้า เอาเป็นว่าสาวจ๊ะก็ได้ออกมาชี้แจงเคลียร์ดราม่าตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมทุกคนก็คงจะหายสงสัยแล้วนะครับผม